กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Hello Gift ค่ะ คราวนี้ก็ถึงตาชาวขอนแก่นและชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้าง มาดูกันดีกว่าค่ะว่าสินค้าของ Giffarine จะแซ่บโดนใจหรือเปล่า Giffarine Expo ในครั้งนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มมาเต็มให้แก่สมาชิกและผู้ที่สนใจทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือบูธต่างๆที่คอยให้บริการอย่างใกล้ชิด แล้วอย่างนี้จะไม่ประทับใจได้ยังไงล่ะคะ
วันนี้นะคะดิฉันได้ รับเกียรติสูงสุดจากทางบริษัทให้รับตำแหน่งแกรนด์พาราไดซ์ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติมากเลยนะคะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ดิฉันก็มุ่งมั่นในการทำงานนะคะในช่วงที่รับราชการอยู่ดิฉันก็ทำงานโดยที่ไม่ได้ไม่ได้รบกวนงานประจำคือทำในช่วงที่หลังเลิกงานประมาณหก หกโมงเย็นจนถึง สองสามทุ่มนะคะก็เป็นการที่ไปนำเสนอสิ่งที่ผู้คนที่ดิฉันรู้จักเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนครูที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ที่อื่นเขาไม่เคยได้ประโยชน์จากการใช้สินค้าดิฉันก็นำเสนอว่าเราใช้ Giffarine เราได้ผลประโยชน์จากการใช้ Giffarine เสมือนหนึ่งการเปิดสหกรณ์ที่บ้านเขาที่ตระกูลเขาเองค่ะฉันก็มีจำนวนผู้คนมากมายประมาณ สองหมื่น กว่าครอบครัวที่อยู่ในทีมงานนะคะสิ่งดาลายค่ะก็แปลว่าวันนี้ดิฉันขอบคุณทางบริษัทที่จัดงานนี้ให้นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ที่ทำให้มี Giffarine ให้คนไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้น และก็ได้มีโอกาสสร้างในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของและตลอดไปเป็นสมบัติของตระกูลดิฉันภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสง่าปัญญานาถนะครับวันนี้ตั้งใจมากเลยครับเดินทางมาจากจังหวัดแพร่
สวัสดีค่ะ ดิฉันลุงรัตน์ภูขามคมค่ะ ผู้บริหารระดับพาราไดซ์ศูนย์ธุรกิจ Giffarine กาฬสินธุ์ค่ะ
ชื่อศิริญญาสุครีบค่ะตอนนี้เป็นผู้บริหารระดับสูงที่จังหวัดศรีสะเกษ
ฉันรุ่งฤดีขันธบูรณ์นะคะ เป็นผู้บริหารระดับพาราไดซ์อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ได้เห็นพัฒนาการนวัตกรรมต่างๆของในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดจริงๆและก็อีกอย่างหนึ่งผมว่ามันเป็นโอกาสของนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ได้เห็นความยิ่งใหญ่นะครับของธุรกิจ Giffarine ของเรา
มางานวันนี้นะคะ happy มากเลยนะคะ อย่างแรกที่มาถึงก็ได้ face contour แล้วนะคะ ของแพงของแพงชอบรีบมารายงานตัวค่ะ
ภูมิใจมากและรู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ และรู้สึกว่าได้เห็นถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำในการลดน้ำหนักและดูกระชับ จึงเชื่อมั่นใน Giffarine และชื่นชอบในงานนี้มากค่ะ
แล้วภาคภูมิใจมากมาเจอคนเยอะแยะ แล้ววันนี้ดิฉันเป็นตัวหนึ่งตัวอย่างหนึ่งขององค์กรจากกาฬสินธุ์
ผมว่าเป็นโอกาสดีของนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่แล้วก็ผู้นำด้วยจะได้ทำงานง่ายนะครับแล้วตัวสินค้าตัวใหม่เนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหน่าตื่นเต้นมากนะ
เยอะแยะมากเลยบูธมีให้ชิมให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายค่ะ ใครไม่ได้มาวันนี้เสียใจสุดๆค่ะ
จะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ไปแนะนำกับทีมงานใหม่ๆ แล้วก็ทีมงานที่ไม่ได้เข้ามาร่วมงานนี้
จะนำความรู้นะคะที่นี่ไป พาทีมงานทำ
ทุกคนจะบอกมาเสียงเดียวกันว่าถ้าใครไม่ได้มาจะเสียดายมากๆเลยค่ะ
จะส่งผลทำยอดการตลาดให้กับธุรกิจค่ะ
และนำความตื่นเต้นระหว่างในการที่เที่ยวงาน และพาทีมงานมาดูงานนี้อีกนะคะ
อาทิตย์หน้านี้เตรียมทีมงานไประยองนะครับแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับบอกได้เลยว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วก็ตั้งใจว่าจะพาทีมงานเข้าเยอะๆเพื่อพัฒนาและจะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับเรายิ่งใหญ่ด้วยกันจริงๆครับขอบคุณครับผม
ความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของงาน Giffarine Expo สองพันสิบสาม คงจะไม่เกิดขึ้น หากขาดแรงสนับสนุนจากสมาชิกและผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ
I've been reading the stars.
สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว Hello Gift จะพาไปชมบรรยากาศงาน Giffarine Expo สองพันสิบสาม ที่ไหนอีก ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ